ด่วนประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพและ ห้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม เริ่ม หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่านายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกสบค แถลงภายหลังการประชุมสบคชุดใหญ่ โดยที่ประชุมมีมติคุมเข้มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หก จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เชียงใหม่ และชลบุรี พร้อมขอความร่วมมืองดเดินทางออกนอกพื้นที่ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับมาตรการมีดังนี้ ต้องสวมหน้ากากเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในสถานที่สาธารณะ ห้ามกิจกรรมที่มีการรวมตัวมากกว่า ยี่สิบ คน งดรับประทานอาหารในร้านซื้อกลับบ้านได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ร้านสะดวกซื้อเปิดเวลาตีสี่ถึงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ปิดสถานบันเทิง ห้างสรรพสินค้าเปิดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จำกัดจำนวนคนงดส่งเสริมการขาย สถานศึกษาห้ามใช้อาคารสถานที่จัดการเรียนการสอน ปิดสถานที่เสี่ยงยกเว้นกีฬากลางแจ้งไม่เกินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา แข่งขันโดยไม่มีผู้ชม ขอความร่วมมืองดเดินทางออกนอกพื้นที่ ก็เป็น ห้า จังหวัดพื้นที่สีแดงและกรุงเทพรวมเป็นนะคะ หก จังหวัดนะคะ ที่มีการ ห้ามงดออกจากสถานที่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ